อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะคุณเค้กแนะนำตัวหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะปวิชริตาสอนถาวรพัฒนาสกุลค่ะเค้กอายุสามสิบปีค่ะตอนนี้ทำอาชีพพิตตี้ค่ะแล้วก็เป็นช่างสักสักด้วย
โอ้ สาสาบานตรงๆเลย
สักคิ้วสักปากแล้วก็สักหัวนมชมพู
เฮ้ย หรอ
ค่ะ
ไม่แล้วคุณต้นอ่ะบอกว่า เป็นคนที่ไม่ได้รัก
รักกันที่จิตใจไม่ได้มองที่หน้าตา
หมายความว่าไงเรารู้สึกว่าแฟนเราสวยกว่าเรา
ใช่ครับ
แล้วคุณไปเจอกันได้ไง
อืม
คือไปเจอที่
เมื่อปีห้าสิบนะคะตอนนั้นเป็นวันเกิดของเพื่อนที่แม่กลองค่ะตอนนั้นเค้กเรียนอยู่ที่มอรังสิต
ฮะ
อ่าชี้มาทางนี้ด้วย
แจ็คเคยจีบเค้กนะแจ็คเคยจีบเค้กนะ
ว้าว ว้าว มาเลย
คุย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 แจ็คคุย
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เคลียร์เคลียร์ต้องเคลียร์ทุกอย่างในนี้มันเป็นแค่ความสนุกสนานเท่านั้น
เป็นเซต
เอาแค่ความบันเทิง
พี่ก็ไม่ต้องซีเรียส
ซึ่งเขาจีบเรายังไงบ้างเล่าให้ฟัง
อะไร ไม่ได้จีบสงสารพี่ต้น
ตอนนั้นสมัยเรียนค่ะแต่ว่าตอนนี้รักคุณต้น
จริงๆอะเนี่ยจีบจริง
รักคุณต้นคนเดียว
จีบเขาจีบ
จีบตอนไหน
จีบยังไงคะ
เวลาแจ็คจีบแจ็คจีบยังไง
คุณแจ็คขอเบอร์โทรแล้วก็โทรมาร้องเพลงให้ฟังทุกวันเลย
ร้องเพลงด้วย
ใช่ จริงๆใช่ใช่ ใช่ใช่
ร้องเพลง
เพราะว่าเวลามันจีบใครมันชอบโทรมาแล้วร้องเพลงให้ฟังใช่ใช่
คุณ
ตอนจีบคุณก็ยังร้องเพลงเลย
โทรไหมร้อง
ร้องเพลง
นั่นไง
เหมือนกันเลยอ่ะ
ให้ดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะให้ดอกไม้ด้วย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
แจ็คเดี๋ยว
เราก็เราก็ชวนเราก็ชวนไปที่ห้อง
เอออันนี้แรงแล้ว เอออันนี้แรงแล้วโอ้โห
ห้องห้องแถวแจ้งวัฒนะป่ะห้องแถวแจ้งวัฒนะป่ะ
ตอนนั้นอยู่เมืองทองค่ะ
โอ้ยเรื่องจริงเลยเรื่องจริง
ใช่เมืองทองใช่
คอนโดเมืองทอง
เมืองทอง
ไอ้แจ็ค
ไอ้แจ็ค
มึงเซ็ตเขาพูดถูกหมดเลยนะ
หมดเลย
ตอนนั้น
เขาเอามาจาก
ตอนนั้นคุณแจ็คเรียนภาพยนตร์
ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่กูเรียนนี่เรียนไอ้ภาษาอังกฤษมึงย้ายตอนไหนมึงย้ายตอนไหน ตอนนั้นไอ้เอ็กไอ้เอ็กเพื่อนมันให้ขอเบอร์แล้วเราก็โทรไป
ไอ้จำได้ด้วยจำได้ด้วย
ไอ้เอ็กก็บอกไอ้ขอเบอร์ไอ้ไอ้นี่
ไอ้อะไรไอ้อะไร
แจ็คแจ็คก็เลยบอกว่าจริงๆเราก็ชอบเค้กเหมือนกัน
อ้าวอ้าวแย่งของเพื่อนเอง
เร็ว
เนี่ยเนี่ย
เร็ว
พอละ พอ
เร็ว
ขอโทษเขา
เล่นไปคนเดียวแล้วเล่นไปคนเดียวแล้ว
ไอ้กูไม่อะไรนะไอ้ต้นเริ่มคิดจริงแล้วนะ มันเป็นมุกมันไม่มีอะไร
จริงๆมันเรื่องจริง
มันเป็นเรื่องอดีตค่ะเรื่องอดีต
ทุกอย่างสนุกสนานเป็นมุกตลก ไม่มีใครคิดจริงจัง เออไม่
กูตกรอบเลยเนี่ยกูแพ้กูตกรอบเลย
อย่าเพิ่ง
แค่คนแรกอะเนี่ย
แจ็คใจเย็นพี่จะช่วยแจ็คเอง
โอ้ไปทันแล้วหนุ่ย มึงรีบพักสักขี้เลย
คุณเอางี้บอกให้ทุกคนสบายใจให้คุณสบายใจด้วยเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดไม่จริง
จริงค่ะ
อ้าว แจ็ค
เฮ้ย
ว่า
จริง
โอ้โห รายการสุดท้ายแล้วรายการสุดท้ายแล้วแจ็ค
โอ้ยแจ็คมุกนี้เขาอำขาด
ว่าแล้วไอ้ทีมงานอยากให้มาเทปนี้จริงๆเลย กูบอกกูว่างเช้าแม่งบอกเย็นดีกว่าคิวคิวดี
กับเอาจริงๆนะจริงๆนะ
ไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วยังไง
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็แบบว่าก็เหมือนตอนนั้นสมัยไฮไฟเนาะเราก็เลยแบบ add กันเป็นเพื่อนแล้วก็เล่น เอ็ม เอส เอ็น อย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเพื่อนกันมาใช่ต้นเขาก็แบบเวลาจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมาปรึกษาเค้กตลอด
ใช่ก็โทรไปขอคำปรึกษาครับ
ซึ่งคุณชอบเขาไหมหรือว่าโทรไปขอคำปรึกษาจริง
ๆโทรไปขอคำปรึกษาจริงๆครับเพราะตอนนั้นไม่กล้าจีบครับเพราะสวยมาก
สวยมาก
ครับผม
ตอนนั้นนะคะ
แล้วก็
ห่างหายกันไปเลย
ห่างหายกันไหมครับ
ก็ต่างคนต่างเรียนนะคะก็ไม่ได้แบบสนอกสนใจอะไรกันเท่าไหร่กำลังแบบว่าสนุกสนานวัยรุ่นแล้วทีนี้ตอนนั้นเค้กอกหักรู้สึกแบบเจ็บอะค่ะเค้กก็เลยแบบนั่งมองโทรศัพท์ว่ามันมีใครที่ on เฟซหรือว่า on
อยู่ในช่วงเวลานั้น
ใช่
ใช่ดันไปเจอต้น on ก็เลยทักไปทำอะไรอยู่สบายดีไหมต้นก็แบบเพิ่งเลิกกับแฟน
ใช่ตอนนั้นจับจับได้ว่าแฟนมีคนอื่นครับใช่
มาหลอกมาคบซ้อนอะไรเงี้ย
คบซ้อนครับ
ก็เลยคุยกันไป
ปรับทุกข์กันว่าอกหักทั้งคู่
ใช่ครับคุยเป็นเพื่อนสนิท
เรารู้ไหมว่าเขาปลื้มเรา
รู้สึกว่าเขาเป็นคนขี้อายค่ะแต่ไม่รู้ว่าเขาปลื้มแต่ดูแล้วเขาเป็นคนแบบเขาทำแต่งานอย่างเดียวอะเราก็รู้สึกว่าเขาก็คงจะขาดอะไรบางอย่างก็เลยแบบเราก็เหมือนเหงาเหงาขาดขาดก็คุยกันได้อะไรเงี้ยเหมือนเขาคบใครปุ๊บเหมือนก็จะอกหักโดนหลอกหมดเพราะเขาทำแต่งานเขาทำแต่ประทูอะไรเงี้ย
จริงๆขยันทำงานมากคุณต้น
เออแล้วคือเราไปประทับใจเขายังไงถึงได้คบเขาเค้กอะเค้ก
เขาเป็นคนที่ take care ดีมากเลยค่ะคือเขาจะนึกถึงเราก่อนเลยตื่นมาวันไหนที่ไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะหาอาหารหาข้าวอะไรไว้ให้ก่อนเลยที่เราชอบคือเป็นคนชอบคนหน้าตาดีอะค่ะแต่ว่าพอมาเจอเขาแบบไม่รู้ไปหลงรักหลงชอบเขาตอนไหน
เขาทำดีไงเขาเป็นคนดีจริง
เขาก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่ค่ะ
เขาน่ารักของเขาเขามีเสน่ห์นะ
มีความ smart
ค่ะเขา take care ดีมากค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นแฟนอะเวลาเขา take care
ใช่ค่ะยังไม่รู้เลยว่าเริ่มคบกันตั้งแต่เมื่อไหร่แต่คือก็ยันทุกวันนี้ก็
กี่ปีแล้วคะ
จะหกปีแล้วค่ะ
ตอนนี้
เป็นเพื่อนมาก็สิบเอ็ดปีคบมาห้าปีกว่าเนาะจะหกปี
แต่งงานยังคะ
ตอนก็มี plan จะแต่งปีหน้า
ว่าจะแต่งปีหน้าครับครับผม
น่ารักมาก
ยังคุยไม่จบ
ปรบมือเพื่ออะไรวะ
ยังคุยไม่จบ
ยังไม่จบ
ยินดียินดี
คุณไล่เขาเหรอหรือไงเนี่ย
ผมยินดี
เออ
มีหลายคู่เดี๋ยวดึกนะเร็ว
เหมือน
ขยันคุยจัง
แขกยังไงไม่รู้ยังคุยไม่จบเลย
คู่อื่นมันคุยนิดเดียวอ่ะ
อ่ะ
จริงๆก็ยังไม่จบนะคะ
อ่ะเราเราต่อเราต่อเราต่อขอโทษ
แจ็คอะ
แล้วทีนี้แบบว่าเหมือนตอนนั้นเค้กทำงานพริตตี้อะค่ะแล้วเค้กไม่ค่อยมีเวลาแล้วต้นเขาก็ตอนนั้นลูกน้องไม่มีที่บ้านเราก็ต้องไปช่วยเขาทำแล้วล่ะ
อ๋อ
ก็เลยฝึกเลี้ยงปลาไส้ปลาก็เลยช่วยกันทำ
จากเป็นพริตตี้สวยๆแบบ
ใช่
พริตตี้
ครับ
ขายรถอยู่อะไรอย่างนี้ประมาณนี้
ใช่
ทุกวันนี้หักคอปลาทู
ใช่
ก็
หัก
ตอนนั้นเขาทำพริตตี้มาสวยๆเลยเห็นแบบลูกน้องบ้านเราไม่มีสักคนเลยครับเขาแบบใส่รองเท้าบูทใส่ถุงมือมาหัดใช่มาหัดแบบเลี้ยงไปกับเราอย่างเงี้ยครับ
อ๋อน่ารักอ่ะ
ใช่มีแผลโดนบาดโดนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เต็มไปหมดเลยค่ะเพราะมันโดนเงี้ยงปลาบาดโดนช้อน
แต่เราก็ยังทำเพราะว่ารักเขา
อยากอยู่ใกล้ๆเขาอยากช่วยเหลือกัน
อันนี้อันนี้เออ
เอายัง
ยัง
โอเค
ยังยังยังไม่จบ เอออ่ะวันนี้เรามีอะไรอยากจะพูดกับเขาบ้างขอบคุณเค้กอะไรบ้างยังไง
ก็ขอบคุณที่อยู่มาด้วยกันครับแล้วก็ไม่อายอะไรสักนิดครับถึงแม้ว่าจะสวยขนาดนี้แต่ก็ยังหักคอปลาเก่งครับ
เออเออแล้วเค้กมีอะไรอยากจะบอกคุณต้นบ้าง
ก็เค้กก็ขอบคุณค่ะที่คอย
เอาแล้วมีเขินน่ะ
ไม่ว่าเค้กจะผ่านอะไรมาต้นก็รับได้ทุกอย่างก็ขอบคุณนะคะแล้วสัญญาว่าจะอดทนแล้วก็สู้กันไปไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรรักค่ะ
เป็นกำลังใจให้คู่นี้
ปรบมือปรบมือปรบมือ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ